เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วหัวหน้า มันเอาอีกแล้วเอ้ยกำลังจะฟันมันเลยคนดูพอเราทำได้สองอันปุ๊บมันเล่นเราเลยนี่ว่าคนดูผมเริ่มผมเริ่มรู้แล้วผมเริ่มจับจังหวะมันได้แล้ว
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือเอาชีวิตรอดนะครับที่มีชื่อว่า Ocean Shark Survival นะท่านผู้ชมนะเออเกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะฮะท่านผู้ชมนะนี่บอกเลยว่าเป็นเกมมาใหม่นะครับบนมือถือนะฮะน้องๆนะเฮ้ยบอกเลยว่าภาพสวยจัดๆเออสวยจัดสลัดบอกเลยคนดูเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเราเห็นปลาฉลามว่ะบ้ากะ เย้ ก็เหมือนเกมเออะไรนะเกม Raft Survival เลยนะท่านผู้ชมนะเออเกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่สนุกนะอันนี้ยุดใช้โอเคกระโดด drop โอเคโอ้ยเรามีอันนี้แค่อันเดียวอ่ะคนดู เราจะใช้ได้ไงอ๋อเราต่อต่อเรือตรงนี้ก่อน เย่ อ้าวเราจะต่อเรือไงวะอุ้ยอุ้ยเหมือนเห็นของโอ้ย drop อะไรอุ้ย drop อะไรลงไปเมื่อกี้นี่ อ๋อเราต้อง craft ของกันก่อนนี่ครับตะขอโอเค hook หนึ่งอันได้มาแล้ว แป๊บนึงนะคนดูขอปรับเอ่อ เย่ พอทีนิ้วต่อ นี่นะฮะก็ได้ตะขอมาแล้วครับไปครับที่มุมบนขวามือนะท่านผู้ชมนะอันนี้มีในส่วนของ iOS ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบนมือถือนะท่านผู้ชมนะวูปลาฉลามโคตรใหญ่คนดูเอาว่าไหนยูทก่อนดิ ไม้ไม้นี่ ไม่ถึงไม่ถึง อือ เฮ้ยทำไมเราตีไม่ออกวะคนดู นี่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 เก็บเก็บอ้าว เก็บไม่ได้ <laughs> เวียงยังไงวะอันนี้ อ๋อต้องกดค้างโอเค ผมเข้าใจแล้ว กดค้างนี่คำว่า use นะ เคลี้ยง นั่นแหละแล้วก็กดดึงเข้ามานะครับโอเคเข้าใจแล้ว สวยอ่าได้มาเพิ่มมาเฮ้ย ฟึบสวยเกาะเข้ามาเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นงานแล้วมาดูเดี๋ยวผมจะสร้างก่อนครับ นี่ครับตะขอนี่ครับเบ็ดนะครับ fishing โอเค ต้องการอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อผมต้องสร้างไม้ก่อนนะมันจะมี weapon อาวุธตรงนี้ด้วยนะครับไปสร้างอาวุธโอเคต้องการก้อนหินด้วย อ่าดูดิ เราบิวอะไรได้ไหม นี่น่าจะบิวได้นะคนดูนะ ไหนวะ กดใช้งานยังไงวะ เนี่ยเรายืนอยู่ที่เล็กๆตัวนี้เองเนี่ยโหยปลาฉลามนี่มันเดินมันวนไปวนมาจังเลยว่าคนดูปลาฉลามตัวเนี้ย ผมว่าต้องได้ใส่กับปลาฉลามมานะดูทรงเนี่ย เยอะปิ้ว ไม่ถึงว่ะเฮ้ย เฮ้ยปลาฉลามไอ้ตัวเนี้ย สวย ไม่ได้อะไรเลยกู กล้องกล้องตรงนี้กล้อง ต้องกะระยะดีๆครับสวย เฮ้ย ไม่ถึงเลย โอเค มาจุดนี้ เดี๋ยว ปึ๊บสวยได้มาแล้วหนึ่งได้มาแล้วสองโอ้โหเอามา เอาเรื่องเอาเรื่องคนดูตรงนี้ต้องคราฟของนู่นนี่นั่นก่อนเอ้ เกี่ยวของนี่นั่นนี่นั่นมาใช้งานก่อนนะครับคนดูนะ เอ๊ะได้ผงได้แพ้แฟบริก ปั๊บไม้ สวยครับ เก็บไม้มาก่อนนะคนดู บอกเลยยังแรมยังตึง ชึบไว้ ไม่โดนได้ไงวะ นี่ อุ้ยไม่โดนว่ะ แล้วก็โดดลงน้ำได้นะคนดูนะแต่ผมจะคราฟของก่อนละกัน โอเค fishing ผมควรคราฟอย่างอื่นน่ะ นี่อาวุธนะครับ จะใช้แพยังไงวะ เนี่ยบิวผมบิวอะไรไม่ได้เลย โอเค ได้ใบไม้มาเยอะอยู่ สวย กองกองกอง อือนั่นแหละสวย อันนี้อะไรอ่ะโอ้โหขวดน้ำจะแหลมเลย ขยะเก็บขยะอุ้ย สวยเกี่ยวมาได้ เนี่ยผมพยายามที่จะ เอาให้โดนกล่องนะคุณดูนะปึ๊บสวย มาเว้ยมาเว้ย ปั๊บกะระยะดีโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนครับของก่อนเลยครับอย่างแรก อ่า spear หอกพวกนี้ hammer โอ้ดาบโอเคเฮ้ยเรา craft ดาบได้แล้วเหรอ โอเคต้องมีไว้ซะหน่อยติดตัวไว้อุ่นใจ สวย นี่มีดาบแล้วคนดูนะ ผมจะบิ้วของยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เรา มาคืนเฮ้ยกล่องของกูไปหมดเลย เฮ้ยลังขวดนี่ถังถังได้อยู่อือไม้มาละ โอ้ยเมื่อกี้นี่ของเราร่วงหมดเลย บ้าเอ้ย เรากำลังจะเข้า ตรงนู้นนะครับคนดูนะ ผมต้องคราฟของก่อนนะเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย เนี่ยอ๋อต้องคราฟโต๊ะนี้ก่อนแน่นอนเลยนะเนี่ย เนี่ยต้องคราฟโต๊ะนี้นะครับโต๊ะทำงานใช่ไหม อ่าดิเซอร์ โอเครู้แล้ว คูบาคูบาคูบา spear ตรงนี้คราฟไม่ได้โอเค เนี่ยทำไมผมบิ้วของไม่ได้วะ เนี่ยบิ้วของอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ไม่เป็นไรมีแต่ของก็โอเคแล้ว สวยพอได้อยู่ตรงนี้ นี่ผมเห็นกล่องใหญ่ๆอันนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลากกล่องมา ครับพอดีเป๊ะสวย easy ปึ๊บเฮ้ย ครับ easy วู้ฮู้ ได้มาเว้ยของโคตรเยอะของโคตรเต็ม แต่ผมต้อง drop อะไรออกไปบ้างนะเนี่ย อ่าเฮ้ย เฮ้ยตะขอสวย นี่โอ้โหไม่ถึง เอเราเล่นไวจัด มา หินเนี่ยเราจะเอาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องสร้างกล่องเก็บก่อนนะฮะท่านผู้ชม มันผมจะเห็นกล่องเก็บอยู่นะ ยังไงไม้ต้องการไม้สองอันหินอ่าเชือกหนึ่ง เชือกกันนี้ก็ใช้ไม่ได้เริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้ ปึ๊บ อืม ปลาฉลามตัวนี้มันกะจะเล่นเรามันจะเซ็ตหย่อสูตรมอนอะสูตรห่อสี่หม้อสองห่อใส่ไข่เรานี่ว่าคนดูเฮ้ย เฮ้ยไม้ ปึ๊บ ไม่เป็นไรคนดูเฮ้ยกล่อง เอ๊ะ สวยได้อยู่ นี่ได้ไม้มาได้ไม้มาหลายอันละ คูบาคูบาคูบาสวยครับหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง ตอนนี้น้ำกับอาหารเราเริ่มจะหมดแล้วนะคุณดูนะ ปึ๊บ ได้อยู่ครับ เอาเว้ยเอาเว้ย มาถึงเวลาคราฟของแล้วนะครับเนี่ยหินเราจะเอามาจากไหนเดี๋ยววันนี้หินเนี่ย ผมพยายามจะหาหินอยู่นะอันนี้โลบสร้างเลยคนดูสวย อัชโลบโอเค สร้างไม้หมดครับ พยายามมองหาอยู่นะ ฟิว สวยอันนี้ได้อะไรเนี่ย ของขยะโนตึงสวยครับ ปึ๊บ อืม เฮ้ย โดนยากจังวะ ผมจะสร้างแพออกไปยังไงวะคนดูเนี่ย ผมไม่เข้าใจเนี่ย เนี่ยผมใช้ไม่ได้อะไม้อะแพเนี่ย เฮ้ย แตกเลย What the heck ลงน้ำทีเดียวตุยเลยเหรอวะ <laughs> What the เย่ได้ ฟิชชิ่ง คันเบ็ดนี่ ต้องสร้างค้อนมาก่อนหรือเปล่าคนดูนี่ โอเค อ๋อ ต้องใช้ผมต้องมี อ๋อ ต้องมีค้อนก่อน เออ รู้เรื่องแล้ว โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ ไหนต้องการ ทำไมสร้างไม่ได้วะ ตอนนี้มันต้องมีไม้มากกว่านี้นี่ใช่ไหมนี่ คนดู อืม อาจจะต้องมีไม้เยอะกว่านี้นะ เอ๊ะ ผมพอเข้าใจละ ปึ๊บ หนึ่งอัน กล่องกล่องตรงนู้น ปิ้ว บุ อ้าว ไม่โดน ไม่โดนได้ไงวะ ปิ้ว เออ สวย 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 เอาจัด เอาเว้ย เอาเว้ย ไหนครับอะไรต่อ อ๋อ มันมีอันใหญ่อยู่ เรา อันนี้เราสร้างอะไรไว้นี่ ตะขอไหนนี่ อ๋อ ตะขอเล็ก โอเค สร้างตะขอใหญ่ได้ กูดบอย อ้าว ดรอปก่อน นี่ ตะขอใหญ่ ตะขอใหญ่ เอ๊ะ โหย ตะขอใหญ่มีอย่างนี้ตั้งนานก็ไม่บอก นี่นี่นี่กล่องตรงนู้นเลยนะครับคนดู โอ้ ปึ๊บ ได้นี่ก็พอ นี่เคลี้ยงได้ไกลกว่าเดิมนะครับ ดู โอ้โห ไม่โดนว่ะ กลางคืนนั่นด้วยนะนี่ประเด็นเนี่ย เก็บมาก่อน เอ๊ะ แสดงว่าเราต้องถือค้อนแน่เลยถึงจะบิวได้นี่ เห็นไหม ถือค้อนถึงจะบิวได้นี่ บิวพื้นเนี่ย โฟลโฟลก่อนเลย เอ๊ะ เดี๋ยวผมโยนของทิ้งก่อนนะ เอ่อ โยนขวดน้ำทิ้งก่อน ครับ บิว ปึ๊บ ใช้ไม้สองอันนี่มาแล้วเอาเว้ย โบ๊ะนี่ได้พื้นที่ใหญ่ขึ้นด้วย เย่ หาไล่เก็บของต่อนะครับเริ่มเช้าแล้วเฮ้ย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 ปลาฉลามปลาฉลามปลาฉลามมันจะเซ็ตย่อเราเอ้ย ปลาฉลามมันเซ็ตย่อสูตรปอเราโอ้ย อืมไอ้บ้าเอ้ยแกนะแก พอเราสร้างสองอันปุ๊บปลาฉลามแม่งเซ็ตย่อแล้วดิ <laughs> ว่าได้ฮิก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ต้องฟาร์มของใหม่อีกทีนี่ บ้าเอ้ย ฉันน่ะ ฉันน่ะอุตส่าห์ฟาร์มของมาตั้งนาน แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนอาวุธให้ทันนะอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้จัดการมัน เจ้าบ้า ไม้ตรงนี้เอามา หนึ่งอัน ปุ๊บ สวย เอาว่ะ ปึ๊บโอ้ What the heck ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ไม่โดนอะไรเลยอะ โดนยากแท้ลูกพี่ เฮ้ย เอาละ เอานี้ละกันคนดู บู สวย อ่าได้แล้วหนึ่งอัน ยันเช้ายันเช้าพอไปทุกคืนเนี่ยเป็นยันเช้า ปึ๊บ เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วหัวหน้า มันเอาอีกแล้วเอ้ยกำลังจะฟันมันเลยคนดูพอเราทำได้สองอันปุ๊บมันเล่นเราเลยนี่ว่าคนดูผมเริ่มผมเริ่มรู้แล้วผมเริ่มจับจังหวะมันได้แล้ว เฮ้ยกำลังจะเฉือนมันเลยเมื่อกี้นี่บ้าเอ้ย ทำทำสองอันแม่งแม่งแหลกเลยคนดูโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัวเกม Ocean Shark Survival นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้ในส่วนของ iOS อย่างเดียวก่อนนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า